นะครับนี่ ดูครับนี่ ไม่ต่ำกว่าสองโลครับ ดูครับนี่ มาแต่ไหนครับพี่น้อง ตรงเห็ดโคนครับนี่ นี่เอานี่ ดูครับ ดู แค่น้อยๆด้วยนี่ เดี๋ยวพาไปดูกระบาลเนาะมาเถอะเนาะไหนโชว์พี่น้องหน่อยนี่ ดู อู้ เต็มตะขาเนี่ยเลยครับดีไปเดี๋ยวพาไปดูไปคัดเห็ดกระบาลครับ ครับผมครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านครับครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยครับกับเบลวิถีคนมอญครับ มากับพานเหินเนาะพานเหินเนาะ วันนี้มีเสื้อผ้าเนาะ พาไปดูเห็ดโคนป่าครับ ป่ะอย่าว่า โลสองโลไม่ขาดแล้วเนาะพานเหินเนาะไปเดี๋ยวพาไปดูครับนี่ดงเลยครับนี่ เดี๋ยวครับนี่ ดูครับดงดงเห็ดโคนเลยครับนี่ ดู
เอา
เป็นพืชเลยครับ ดูครับนี่ นี่ผมสาดไปนี่ ผมสาดไปนี่ใช่เมื่อเลยนะครับนี่ ดูครับนี่ ไม่ต่ำกว่าสองโลครับ ดูครับนี่ มาแต่ไหนครับพี่น้อง ตรงเห็ดโคนครับนี่ นี่
บอกว่า
ชัดๆเลยครับนี่
นี่นี่
ไป
ดูอะไรมันวอดไปเช้าแล้วนี่
นี่โอ้ เห็ดโคนชัดๆเลยครับนี่ นี่กำลังเก็บครับนี่ดูครับ เห็ดโคนอู้นี่มันดงมันเลยครับนี่ เดี๋ยวพามาดูครับนี่
โคนใหญ่
นี่ครับดงมันเลยครับนี่ ดูครับ อู้
ดูปวกมันเข้าหมดแล้วนี่
ผมกำลังจะมาดู
เร็ว ปวกเข้าหมดแล้วดู
กำลังจะมาหาดูกบเนาะพาเหนือเนาะ
ครับ
ดู เหมือนมีคนรู้เลยนะ หรือยังไง
มันจะเริ่มแล้วอะไรแบบนี้ดู
แต่เห็ดโคนเนี่ยเนาะพาเหนือเนาะ
ไอ้โคน
เนี่ยมันจะขึ้นลามมันหรอนะ
นี่ดิคน ไม่มาเก็บ
หรือว่าไม่มีคนมาทางนี้สักทีหรือว่าเขาไม่
เขาไม่รู้เหรอมีคนไม่รู้บ้าง
ดูครับ ดู เนี่ยใช่หมดเลยครับนี่ เห็ดโคนแท้ๆเลยครับนี่
จนมันจะนั่นไม่หรออืมมันจะขึ้นลามเลย
นี่
เอ้ยพิมพ์เอ้ยหลังมันเก็บเห็ดเด้อ
นั่นนี่ครับเจ้าที่ทาง ดูครับ จากนั้นวันไหวครับ จะมาหาดูกบกับพานเหินเมื่อกี้นี่ สาดไฟไปไปขาวภาพเลยเนาะพานเหิน
นะ
<laughs> ตอนแรกว่าจะไปดูตรงสะน้อยนี่พานเหิน
ไม่ดู
นี่เดี๋ยวจะไปต่อจังหน่อยเนาะ
เราจะดูตรงนี้
นั่นดิ
อู้เดี๋ยวมันหมดเลยเว้ย
มันสู้เลย
มันจะสู้เลย
พอได้ไหมเนี่ย
ได้อยู่
พอได้แกงอยู่หรอกวะ
อืม พอได้อยู่
ถ้าเฮ็ดเมาไม่ขึ้นอย่างนี้หรอก
นี่มีคนรู้ด้วย
ฮะ
นี่ไง มีรอยเด็ดรอยเลย นี่เพราะว่าไม่ใช่หรอ
อืม
ไม่จะเป็นลุงพวง ลุงพวงมาดู
อาจจะไม่มีคนมานอนอยู่ ดูครับ
มีคนมานอนอยู่ก็จะไม่รู้
ดูผ่านเหิน ดูผ่านเหินเก็บอย่างครับ <laughs>
อันไหนมันตายโยนทิ้งเลยที่ไกลเลยเราก็เห็น
นี่มันจะดอกมันทุแล้วนี่
รู้มั้ยหรอ
สองโลขาดไหมนี่
ประมาณสองโล ตกดีก็มี
ไปคัดเอาก็ได้เนาะ
นี่เราไม่ชัด
ฮะ เดี๋ยวไปคัดเอา อู้
โอ้แต่เห็นแต่ตอนมันนั่น
ดูอ่ะ ดูดอกครับพี่น้อง
มันจะสุกหมดแล้ว
เดี๋ยวเก็บไปเป็นนานาดีกว่าเนาะ นี่จะไปเหยียบมัน นี่มัน
ตัดตัดก็ได้กินไม่ได้
นี่มันตุเลย ทิ้งเลยเนี่ย
กินไม่ได้
เหิน
เดี๋ยวทิ้งให้เห็น ทิ้งลงไปล่าง
เดี๋ยวจะป่าตรงนี้ก่อนเหิน เหิน อันนี้ยังได้อยู่นี่เหิน หมดกำลังจะกินเลยเลยนี่ฮะ
อันนี้อันนี้เสียกันถึงลงยงนั่นนั่น
ดูครับ
อันนี้เราไม่เห็นออก
ฮะ
นี่แหละ
เดี๋ยว นี่มันดกหมดเลยครับนี่ ถ่ายยาวๆเลยเด้อคลิปนี้ครับ ไม่ตัดเลยครับผม ฮะ ดูกันยาวๆเลยครับ ตาย โผดโผย
อันนี้แห้งหลายต้น
มันจะขึ้นลาหมดแล้วครับท่านผู้
อะไรขึ้นลายกูกองไว้แล้วเอาไปทิ้งเลย ขึ้นลายหลายต้น
ดูครับ เดี๋ยวจะเอาให้ดูตอนจบทีเดียวนะครับเดี๋ยวเร่งเก็บก่อนครับเดี๋ยวคนจะมาเห็นก่อนครับ ดอกมันจะขึ้นลาหลายหลายเลยนะนี่อันจะขึ้นใหม่ก็หลายครับนี่ ไม่มีใครรู้เลยนะเนี่ย มันก็อยู่ติดบ่อนคนมานั่งเล่นนะครับท่านผู้ชม บางทีเขาไม่รู้ว่าเป็นเฮ็ดอะไรหรือเปล่าฮะ
อืมไม่รู้ครับ
นี่เพอเพอพรุ่งนี้ออกอีกนะนี่วันนี้มันอ้าวครับเพราะว่าฝนมันตกหลายวันเนาะ
นั่นเลย
เนี่ยวันนี้มันอ้าวครับออกใหญ่ครับเห็ด ครับ เฮ้ยรถใครวะ มาทางนี้ไหม
แม่งสู้อย่างมากเลย
เสียงหลายเนาะ เห็ดโคนหรือเห็ดปวกกันเนาะ ฮะ
อืม
ดูดอกกำลังตุ่มๆอย่างหลายนี่เนี่ยเหิน
อืม เดี๋ยวไปเลือกเอา
เดี๋ยวค่อยไปคัดเอาด้วยครับรีบเก็บครับ ดู ดูครับ มันเก็บเห็ดนางฟ้าวะ ดูครับ
โอ้ยเสียงไหนไม่ปวดมันขึ้นเลย
ทั้งปวกทั้งมดด้วยเนี่ยดูครับ ดูกันยาวๆเลยครับ
ปวกขึ้นหลายตัวนึง
ฮะ
ปวกขึ้นดูเสียเลย
ใช่ปวกมันกินไปไปต่อพันเลย
เฮ้ย ตัวผมก็ได้
อืมเราไหลไปในนาเรื่อยไปเนาะนี่ไม้ครับนี่
นี่แล้ว
ฮะ
นี่แล้วตุ่มๆทำไมเอา
ใช่ไหม
อยู่ตุ่มเสียมาอยู่
ไอ้ตูมไอ้เหมือนโดนมดนั่นน่ะเหมือนไอ้มันขึ้นลานน่ะเหินฮะ เหมือนมันโดนฝนน่ะ
ใช่มันโดนฝน ไม่มีคนเห็นแบบนี้ มันไปได้ไงวะ
โคนเน่าหลายนะแต่ใบดอกมันยังดีอยู่เนาะบางอันก็เนาะ ฮะ เหินเนาะ เสียดิบนี่
มีแข็งอยู่นาน
นี่มามามานี่ก่อนเหินเหินมานี่ก่อนดูครับนี่ นี่มันเป็นดงมาเลยดินี่
เออนี่กำลังงามเลย
ถ่ายกันยาวๆเลยครับคลิปนี้
นี่กำลังจะแห้ง
อืม ดึงเอาดึงเอาดึงเอาเลยดู ดูวะ ผมกับพันเหิน <laughs> ดึงเอาเลยครับ
ดูปวกเต็มเลยข้างหลัง ดู
ใช่ปวกมันกินข้างล่าง
เฮ้ยปวกจริง
นี่เขาเรียกเห็ดปวกของแท้เนาะฮะ
ๆอืม
เขาเรียกเห็ดปวกของแท้เลยครับนี่ดู เหิน
นี่ปวกเอง
มันจะมีเสียนี่นี่
เราไปล้างเอา
นี่
อันไหนพอได้ก็เอาไปเอา
เดี๋ยวไปคัดเอาเนาะดูวะ เหินปวกกินเมื่อไหร่
พอได้มันไม่ได้หรอก
นี่อย่างนี้ได้ไงเนาะ
อืม
โอ้ปวกกินเมื่อเลยดู ดูเสียงปวกไหน หืม
ไหน
เสียง
นี่อยู่นี่
นี่
เอาไม่ยัง
นี่ นี่เห็ดปวกของแท้เลยครับ นี่ครับโอ้ โอ้ ลุกกันยังไงครับปวก โอ้ปวกตอกสูเมื่อแล้วนี่
ก็นั่นเดี๋ยวปวกมันตก
ดู นี่อันนี้ได้นี่กำลังงามๆนี่
ให้เขาไปเด็ดเอาเอง
ไปเดี๋ยวไป เดี๋ยวไปคัดเอา ไปไปต่อนี้ทางนี้ เห็น
เดี๋ยว
เอาทางนี้ทางนี้ โอ้ผมว่าเกินสองโลว่ะปานเหิน ฮะดู ตัดเอาตัดเอาเลยครับ ผมว่าเกิน เดี๋ยวเก็บดอกน้อยก่อนทั้งนี้ ดู
นี่ยังเสียอย่างไร
อู้สูงหมด
ทุกอื่นนาน
ดู
รอแต่บ่ายดิ มีคนเห็น ด้วยอี
เหินเสียหมดแล้วนี่หมดหมด
ยัง
นี่
ยังได้อยู่ เดี๋ยวไปตัดหลักออกแต่ตีนอยู่
ตะไบก็ได้เนาะ ดู แค่นี้หน่อยครับ นี่
มันฉาพูด
ไม่แต่เป็นเมื่อวานมันบางทีมันอาจจะออกตอนเช้า ฮะ
อืมมันแทงหน่อแล้วแต่เช้า
เนาะ
เป็นหน่อเต็มเลยดิ
ที่อาจจะออกตอนเช้า
มันฉามาดู
อืมตอนเช้ามาจัดใหม่เนาะ เราต้องมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าเดี๋ยว ฮะ ฮะ
มีให้รู้เหรอ
ไป
ขนาดนี้ก็ยังไม่เอาเลยนี่นี่นี่ ดูดีๆเฮ้ยเหยียบ
สู้สู้
ยี่เรามันได้หน่อย
เฮินเฮินไปป่านู่นก่อนไปเฮิน เฮินนี่
อืม
เอานู่นก่อนเอานี่ก่อนก็ได้
เอาอันนี้ก่อนอันนี้ ไล่ไปเลยดูดูดูด้วย บางทีก็เป็นหน่อก็มี
มีทุกวันครับมีดู
เนี่ยมีคนลอยแล้ว
อันนี้ขึ้นลาเลยเนี่ย ฮะ
มีคนลอยดี
อืม ขึ้นลาแล้วนี่
อะไรได้ไหม
เขาไม่รู้ว่าเป็นเห็ดปวกหรือเปล่า
อืมมันเป็น
แต่เห็ดเมาไม่ขึ้นเป็นงี้ดอก
มันมีขึ้นเป็นฝูงดอก
ใช่
ที่ลงหน้า
อันนี้ไว้อันนี้ไว้นี่แหละ ไม่ได้แล้วเหินลาแล้ว ฮะ
ที่ลงน้ำไปไหนไม่ได้ อันไหนใบได้ก็เอาได้ มีลาแล้ว
ลาแล้วลาแล้ว
ทิ้งไหม
ไปไปต่อครับ <laughs> ดูครับตะกร้าหนึ่งเต็มเปี้ยเลยครับ ไป
ต้องดูดีๆแล้วมีหน่อย
ฮะ
มันจะมีหน่อหน่อย
พวกเผลอมาดูได้เมื่อคืนนี่นี่ นี่มันดงมันเลยดินี่ครับนี่ ดูครับนี่ ดงมันเลยครับท่านผู้ชม ดู นี่ นี่มันดงเห็ดเนี่ยครับนี่เห็ดโคนครับ ดู คืนอย่างนี้เลยเลยครับ
หน่อยเสียดาย
เผลอข้างในจะมีไหมผ่านเหิน
มี
หื
อาจจะมีอีก
หมดกำลังจะเจาะเลย
ก็นั่นดิ
หื
เสียของหมดเลย นู่นน่ะเดี๋ยวดูหมด
ก็นั่นเนี่ยมดกำลังขึ้นเลยนี่ดู
มันหอมมาแล้ว
ดู เสียเลยดูเหิน
ทิ้งน้ำทิ้งน้ำ มันหอมมัน
อุ้ยตีนเสียมาเหินป่าที
แม่ได้เห็นใหม่ๆมันเอ้ย
ดู
ปวกก็ชอบ
ดูดอกดู
ไม่ได้
ไอตัว ตัว อู้ดอกนี้สวยเนาะฮะ
อืม
นี่ ใหญ่นี่อืม สวยเลยครับ นี่ เป็นอัลบั้มเลยนี่อืม นี่พันเหิน
อืม
เป็นอัลบั้มเลยครับนี่
ปวกติดแม่งแล้วลวกน้ำบอกไม่ได้
ดูเป็นอัลบั้มเลยครับนี่
โอ้โหเสียไหน ถ้าไม่เสียเนี่ยมึงโอ้โห ตะกร้าเนี่ยไม่อยู่ดอก
แจ่มเลยเนี่ย ฮะ
ตะกร้านี่ไม่อยู่ดอกถ้าไม่เสีย
ไม่น่าพอเนาะ ดูว่าโคนใหญ่ๆมันเสียเลยดูเห็นไหมเนี่ยมันออกโคนอยู่เห็นไหม
อืม
ปวกมันขึ้นแล้วเนี่ยฮะ
อืม มันกำลังปวกเลยข้างล่าง
อืม ดูพี่น้อง โอ้ มาปะขุมทรัพย์ไว้นี่ไม่ผ่านเหิน หมดคืนเต็มเลย เหิน
สลัดสลัดออก เป็นหอก็มี
เป็นหนอเต็มเลยครับนี่แต่มันจะกำลังจะขึ้นลาครับนี่ ดูวะ
โอ้มันนั่นบนหรอ
มันสู้เราเลยเนี่ย
มันสุ
โอ้เสียของหมดเลยครับท่านผู้ชม เสียของหมดเลยเนาะทิ้งเลย ไม่ได้แล้ว ทิ้งเลยครับ เสียของหมดละ
เฮ้ย เหมือนไม่ไหวหน่อย
ไปดูดงใต้เนาะ นี่เป็นกองเลยครับนี่
โอ้มี
ทางนี้ไม่มี นี่ใต้นี้
แต่นี่
อู้ใต้นี้มีหลายครับนี่
แต่นี่ก็งามอยู่ดอกวะ
อู้ ดูครับ อู้ใต้นี้ดอกสวยพันขึ้น
อืม
โอ้ผมมาเจอคุ้มทรัพย์แล้วครับเนี่ย เออ อู้
เดี๋ยวลูกกับหลานเด้อลุงจิมเอ้ย
นั่นดิ ร้านหากินเด้อ มันหมาเนาะครับ
โอ้ย
โอ้เอา มานี้ครับ
นั่นอีกดอกหนึ่งกัน
ฮะ
อีกดอกหนึ่งอ่ะนี่
ไหน ไหน
นั่นน่ะ
เอา ไหนครับนี่ ดูหนี เดี๋ยวเดี๋ยวเหิน อู้ ดูของพันเหินนี่ครับเดี๋ยวพาไปถ่ายครับ อู้ ทางนี้ดอกสวยเนาะ นี่ครับ อู้
ปวกแม่งเอ้ยปวก
ดู
ปวกลำตีนมั้งหรอปวกก็กินหมดก็กินครับ
อืม
กินทุกอย่าง
เต็มตะกร้าแล้วครับ เดี๋ยวพาไปดูกับบ้านเนาะ
อืม เข้าไปนี่
ดูดงมันเลยครับ ดู มีดอกใหญ่ครับนี่ ดู เอาตรงนี้ก่อนเด้อ เป็นวัดครับโทษเด้อครับ แมงเข้าจมูก ดูดอกครับ
ไม่ทำไมเห็นไว้พี่สวยเนาะ
เออหวานปากเลยเนาะ ไม่ต้องเข้าป่าเลยครับนี่ แต่ไม้ที่รับด้วยครับไม้นี่ บุตะฝาเด้อไม้นี่เด้อ ดูดอกครับ ผ่านอื่น
ดอกงามดอกงาม
อู้ยุงยุงไร นี่เอานี่ ดูครับ ดู ใส่หน่อยๆด้วยนี่
สุมันโดนฝนไม่มันโดนฝนหรอก มันสุเดี๋ยว
มันมันทุมันแก่เต็มที่เลยดิ
อืมแก่เต็มที่ อืมหอยทากทั้งหมดเนาะ กินระเบิดลงไป
ก็มันหอมเนาะ
หอมโคตรหอมเลย อืมมันยังหอมเลย ใครจะทนไหว
โอ้ย ใส่จะหมดหรือมั้ง ฮะ
ข้างนอกก็ไม่ได้ไปดูแล้ว ไปดูข้างนอกเลย
ไป
เฮ้ยเหี้ย
งูเลย ไปไป
เอาไว้ให้ไปแล้ว
ไป ใช่ ไปครับ ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวพาไปดูกระบาลเนาะอ่ะเถอะเนาะไหนโชว์พี่น้องหน่อยนี่ ดู อู้ เต็มตะขาเนี่ยเลยครับดีไปเดี๋ยวพาไปดูไปคัดเทสกระบาลครับไป ไปครับ